คนที่ทำหน้าอกมาเนาะผู้หญิงก็ต้องไปตรวจเมมโมแกรม บางคนเขาก็บอกว่าไปตรวจเนี่ยจะบีบซิลิโคนแตกเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ครับเจอมาแล้ว
โอ้เคสแบบไหนแก้ยากที่สุด
ผมว่าเป็นพังผืดเกรดสี่นะไม่ใช่แข็งธรรมดาคือคิดว่าแข็งแบบจับหินเลย
เป็นฟอสซิลเลย
จับหินเลยอันนี้คือเลาะยากมาก
อืม
หมอหลุย นายแพทย์พลเดช สุวรรณอาภา ศัลยแพทย์เฉพาะทางเสริมหน้าอก ประจำจาเลมคลินิก มาด้วยประสบการณ์ทั้งงานแก้ไข และเทคนิคการทำหน้าอกให้ออกมาสวยเป็นธรรมชาติ
มันบูดมันเบี้ยวมันผิดตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเกิดได้ยังไงคะคุณหมอจะวางมันเบี้ยวเหรอมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
เป็นไปได้ครับ
จริงเหรอสายตาเอียงเงี้ยเหรอ
แก้หน้าอกที่ผมเจอมีหลากหลายมากแต่ว่าที่พบบ่อยที่สุดก็คือแข็งครับบางครั้งเรา search อินเทอร์เน็ตเราจะเจอว่าการนวดแก้พังผืดการนวดสลายพังผืดไม่มีจริงในโลกนี้สิ่งที่คุณไปทำแล้วปรากฏว่านมนิ่มขึ้นจริงนั่นคือซิลิโคนแตกไปแล้ว
อ้ายเออเคสซิลิโคนแตกนี่มีเยอะไหมคะคุณ
ที่ผมแก้มีเยอะโดยที่คนไข้ไม่รู้ตัวด้วย
มันก็เป็นสิ่งแปลกปลอมอะเนาะพอมันแตกมันเข้าสู่ร่างกายอย่างเงี้ยมันมีโอกาสเกิดเป็นมะเร็งเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะคุณหมอ On the way with Chom อี พี นี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องศัลยกรรมหน้าอกนะคะซึ่งเป็นศัลยกรรมยอดฮิตนะคะของทั้งสาวๆแล้วก็สาวสองเลยนะคะแน่นอนค่ะก็พอทำกันเยอะนะคะก็จะเจอปัญหาเยอะพอสมควรนะคะซึ่ง On the way with Chom อี พี นี้ค่ะเราเชิญคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับเรื่องการศัลยกรรมหน้าอกที่สำคัญนะคะถนัดงานแก้ด้วยนะคะก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟังนะคะว่าปัญหาที่มักจะพบเจอเวลาที่ทำหน้าอกกันมาเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจที่อยากจะทำเนี่ยมีข้ออะไรที่ควรจะคำนึงนะคะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจค่ะเผื่อว่าใครเนี่ยกำลังคิดที่อยากจะทำหน้าอกนะคะหรือว่าคิดที่จะไปแก้ค่ะไปฟังกันค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องที่แหมสาวๆหลายๆคนต้องสนใจเป็นพิเศษเลยก็คือเรื่องการศัลยกรรมหน้าอกนะคะ
อ่า
อ่าเรียกว่าเป็นศัลยกรรมยอดฮิตอันดับต้นๆเลยอยากดูดีอยากเซ็กซี่อยากใส่เสื้อผ้าสวยขึ้นอยากมีความมั่นใจอยากเสริมบุคลิกภาพเอาจริงๆเสริมหน้าอกเนี่ยมันทำได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะคุณหมอ
ที่ทำมานะครับมีหลากหลายมากอายุ
ค่ะ
ที่อายุน้อยที่สุดที่ผมเคยทำมาเนี่ยตั้งแต่อายุสิบหก
โอ้สิบหกนี่เขาโตเต็มที่แล้วเหรอคะ
ยังครับแล้วก็อายุมากที่สุดที่ผมเคยทำมาหกสิบแปด
ค่ะ
นะครับคืออายุนี่หลากหลายมากแต่ถ้าถามตามหลักการแพทย์แล้วเนี่ยก็ควรที่จะเป็นที่ตอนที่ร่างกายเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว
ค่ะ
เนื้อนมเนี่ยโอเคละนิ่งละก็คือประมาณยี่สิบปีขึ้นไป
ค่ะ
ถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่ว่าเนื้อนมเราเจริญเติบโตอยู่มันจะไปเบียดนะเบียดเนื้อนมทำให้มันไม่สวยผิดรูปได้แล้วถ้าอายุมากเกินไปมันจะมีเรื่องการหย่อนคล้อยพอเสริมเข้ามาทรงก็จะไม่สวยอาจจะต้องผ่ายกกระชับแทน
แล้วไหนจะเรื่องหลับอีกใช่ไหมคุณหมออืมแบบไหนคะที่เขาแบบว่าเขาเขาอยากได้กันแบบไหนที่ผู้หญิงชอบ
ใช่ครับผม
มาถามหาเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่เคสนะ ซึ่งมันแตกต่างกันตามช่วงเวลา ถ้าย้อนเวลากลับไปประมาณ ห้า ปีหรือว่า สิบ ปีก่อนเนี่ย คนไข้ที่มาปรึกษาเขาก็อยากจะได้แบบใหญ่ๆ สวยๆใหญ่ๆ
อืม
แล้วแบบว่าทำเนี่ยฉันต้องรู้นะ
ว่าไปทำมา
ว่าว่าทำมาใช่ไหมครับ แต่พอปัจจุบันเนี่ยเทรนด์เปลี่ยนเขาขอแบบสวยๆ เนียนๆ เข้ากับสรีระไม่ต้องใหญ่มาก
ค่ะ
คือใส่ชุดเนี่ยไม่รู้ไม่อยากให้ใครรู้ แต่พอแบบใส่ชุดราตรีชุดว่ายน้ำชุดอะไร
ค่ะ
ขอให้มีรูปร่างที่ดีขึ้นก็พอแล้วนี่ก็คือเปลี่ยนมานั่นเอง
ดูเต็ม อ่า ค่ะ อ่า แล้วเรื่องทรงอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอเมื่อก่อนก็จะมีนะ ทรงกลม ทรงหยดน้ำ ทรงอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนจะเข้าใจว่าทรงหยดน้ำเนี่ยสวย แต่บางคนนะก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ค่ะ
หยดน้ำมันจะเป็นรูปหยดน้ำถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าทำหน้าอกเนี่ยเราจะหั่นครึ่งหยดน้ำดูครึ่งหนึ่งของหยดน้ำ
อืม
อ่านั่นก็คือดูจากข้างหน้าเราเนี่ยเป็นหยดน้ำครึ่งหนึ่งก็คือจะโค้งอย่างนี้
สองมิติอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไหมคิดภาพออกไหมพอหยดน้ำปุ๊บตัดครึ่งเราเอาครึ่งหน้ามาไว้ที่หน้าอกเรา
ค่ะ
นั่นคือทรงหยดน้ำสมัยก่อนเนี่ยซิลิโคนจะเป็นหยดน้ำแบบชัดเจนเลยก็คือ
อ่า
fix เลย แต่ร่างกายมนุษย์เราไม่ใช่อย่างนั้นเวลายืนเราอาจจะเป็นหยดน้ำนะแต่เวลานอนเนี่ยนมมันจะเด้งกลับเป็นทรงกลม
อ
นะครับนือนปุ๊บมันก็จะเด้งกลับมาแต่ว่าทรงหยดน้ำในอดีตเนี่ยเสริมเข้าไปพอนอนปุ๊บมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่มันไม่ค่อยธรรมชาติ
ม อืม ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเขามีทรงกลมที่ว่าพอยืนแล้วเป็นหยดน้ำพอนอนเด้งกลับได้ด้วย
ค่ะ
ตามอนาโตมีของร่างกาย
อ๋อ แปลว่าทรงอะไรเนี่ยมันอยู่ที่ตัวซิลิโคนว่ามันมาเป็นรูปทรงไหน
ใช่ส่วนหนึ่งแล้วก็
อืมเกี่ยวกับการไอ้นี่ของคุณหมอด้วยไหมคะ
การผ่าตัด
ใช่
ใช่การผ่าตัดมีสองแบบก็คือผ่าแบบว่าเหนือกล้ามเนื้อใต้กล้ามเนื้อถ้าพูดง่ายๆเนาะใต้กล้ามเนื้อจะอยู่ชั้นลึกในร่างกายมันจะเนียนกว่านะครับกล้ามเนื้อกับเนื้อนมจะช่วยกันบังซิลิโคนแต่เหนือกล้ามเนื้อเนี่ยซิลิโคนจะเด้งกว่าเวลาใส่ชุดว่ายน้ำใส่เนี่ยโอ้โหใหญ่เซ็กซี่สวยก็แล้วแต่คนชอบว่าจะเป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ เห็นบอกว่าของคุณหมอในเคสส่วนมากจะเป็นเคสแก้
ใช่
ค่ะ ปัญหาที่มาเจอเนี่ยค่ะ เป็นอะไรซะส่วนใหญ่คะเวลาที่จะต้องมาแก้หน้าอกเนี่ยค่ะ
แก้หน้าอกที่ผมเจอมีหลากหลายมากแต่ว่าที่พบบ่อยที่สุดก็คือแข็งครับ
ค่ะ
อ่าหน้าอกแข็งตึงผิดรูปอันนี้คือมาแก้กันเพราะมันเกิดพังผืดแล้ว
มันไม่สามารถแก้ด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่การผ่าตัดเลย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องบอกเลยบางครั้งเรา search อินเทอร์เน็ตเราจะเจอว่าการนวดแก้พังผืดแก้สลายพังผืดซึ่งความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นการนวดสลายพังผืดไม่มีจริงในโลกนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปดูรูปพังผืดเนี่ยพังผืดเนี่ยเหนียวแข็งมากการนวดไม่มีทางที่จะสลายมันได้
อืม ค่ะ
สิ่งที่คุณไปทำแล้วปรากฏว่านมนิ่มขึ้นจริงนั่นคือซิลิโคนแตกไปแล้ว
อ้ายอืม
อ่า
แล้วมันเกิดจากอะไรอะคะคุณหมอเรื่องพังผืดเนี่ยค่ะ
เวลาเรามีสิ่งแปลกปลอมซิลิโคนก็จะว่าไปก็เป็นสิ่งแปลกปลอมชิ้นหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนจมูกซิลิโคนหน้าผากซิลิโคนคางอะไรก็ตามเวลาใส่เข้าไปในร่างกายเนี่ยร่างกายเราจะห่อหุ้มมันด้วยเนื้อเยื่อของเราเองนะครับแต่ถ้าเนื้อเยื่อเหล่านั้นมีปัญหาห่อหุ้มมากเกินไปก็จะเรียกว่าเป็นพังผืดได้
อื
ในส่วนของหน้าอกเนี่ยการที่จะเกิดพังผืดได้ขึ้นอยู่กับสามปัจจัย ปัจจัยแรกก็คือแพทย์ผ่าตัดนั่นเอง
ค่ะ
อาจจะผ่าไม่ดีผ่ารุนแรงมีเลือดคั่งอักเสบเยอะ
ค่ะ
สองก็คือการใช้ซิลิโคนที่ไม่เหมาะสม ไม่ใช่ซิลิโคนมาตรฐาน สามแล้วก็คือการดูแลตัวเอง ถ้าทำเสร็จเราไม่ได้ดูแลตัวเอง อ่า ปาร์ตี้เยอะ มีสูบบุหรี่เยอะ ไม่ได้พักผ่อนเนี่ยร่างกายก็เกิดการอ่อนล้าทำให้เกิดพังผืดได้ในระยะยาว
หมายความว่าการทำหัตถการของคุณหมอเนี่ยก็มีมีมีส่วนหนึ่งถูกไหมคะสองแปลว่ามันมีเรื่องของคุณภาพของซิลิโคน
ใช่ครับ ถูกต้อง
ที่ว่าแบบนี้เกิดพังผืดมากกว่าแบบนี้เกิดพังผืดน้อยกว่าหรือมีไหมคะว่าใช้อันนี้ไม่มีพังผืดแน่ๆเป็นไปได้
เขามีเคลมกัน อย่างเช่นในอดีตเราจะฟังว่าซิลิโคนที่แบบผิวผิวทรายเนาะจะเกิดพังผืดน้อยกว่าผิวเรียบ
อ่า
มันก็ไม่ได้ทดลองอะไร เขาก็
เก็บข้อมูล
ทำไปเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆดูว่าไหนเกิดอุบัติการณ์มากกว่า จนสรุปแล้วว่าผิวเนี่ยอาจจะเป็นส่วนน้อยที่ทำให้เกิดพังผืด
ค่ะ
ปัจจัยสำคัญก็คือการผ่าตัดของแพทย์ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วจริงไหมคะที่ที่เขาบอกกันว่าเสริมหน้าอกเนี่ยเป็นสิบปีเนี่ยก็ต้องเปลี่ยน
อันนี้จริงและไม่จริง ผมดูเนี่ยจากระยะเวลาถ้าผ่าตัดก่อนปี สองพันสิบ ซิลิโคนที่เข้ามาในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ตาม
ค่ะ
มันจะเป็นรุ่นหนึ่งที่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
ผิวเขาจะไม่ค่อยดี ตามดูข้อมูลกันต้นมาเนี่ยก็จะพบว่ามันทำให้เกิดพังผืดได้ง่าย และทำเป็นที่มาทำให้เกิดมะเร็งชนิดหนึ่งด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เขาเลยต้องบอกว่า สิบ ปีคุณต้องเปลี่ยนนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยซิลิโคนมีคุณภาพที่ดีมากขึ้นแล้วครับ อาจอยู่ได้ตลอดชีวิต
อื มทำยังไงไม่ให้มีผังผืดอ่ะคุณหมอ <laughs> คือแน่ๆแหละก็ต้องศึกษาต้องเลือกคุณหมอที่เก่งๆเนาะ
ใช่ครับผม เราก็ต้องรู้ว่า เราใช้ของดีมีคุณภาพผ่าตัดถูกต้องตามวิธีสิ่งที่ต้องการ แล้วก็มีการดูแลตัวเองที่ดีครับ
ดูแลตัวเองยังไงอะคะ
ดูแลตัวเองนะครับ หลังทำก็อาจจะต้องแบบ เอ่อ หลีกเลี่ยงปาร์ตี้ หรือว่าหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้กระตุ้นร่างกายให้ร่างกายอ่อนแอ อย่างเช่นเราต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอนหลับเพียงพอเนาะ การนอนก็มีส่วนนะ ถ้าเราเป็นคนติดนอนตะแคงมากๆ มันก็จะกดหน้าอก พอกดไปเรื่อยๆก็จะตึงบางทีบาดเจ็บไม่ใส่บาร์อย่างเงี้ย
อืม
มันก็ทำให้เป็นการกระตุ้นร่างกายให้มันบาดเจ็บตลอดเวลา ทำให้พังผืดมันมาได้เหมือนกัน
ควรใส่บราถูกไหมคะ
ควรใส่บาร์ครับ
ควรใส่บรา
ผมจะบอกคนไข้ผมทุกรายเลยว่าเสริมหน้าอกไปแล้วนะ ขออย่างเดียวใส่บาร์ตอนนอนด้วยนะครับ มันไม่ลำบากหรอก
อืม
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเอง
ค่ะบรานี่ต้องเป็นบราแบบมีโครงไหมคุณหมอหรือว่าไม่ต้องมีโครงก็ได้
ความจริงได้หมดนะครับแต่ปัจจุบันบราไม่มีโครงก็
อ่าฮะ ก็ support
เทคโนโลยีดีกว่ามีโครงก็เยอะใช่ไหม
ค่ะ
ใส่สวยด้วยแถมนิ่มด้วย อันนี้ก็แนะนำให้ใส่บราไม่มีโครงละกันนะครับ
ช่วงทำมาใหม่ๆใช่ไหมคะก็ขอความร่วมมือให้คนไข้เนี่ยช่วยใส่บรานอน
ครับ
ก็คือใส่บราตลอดเวลานั่นแหละว่างั้นเถอะทีนี้เราในคนปกติล่ะคะที่เราไม่ได้เราไม่ได้ทำหน้าอกอย่างเงี้ยหรือว่าทำมานานแล้วอย่างเงี้ยจำเป็นต้องใส่นอนไหมคะ
ถ้าการดูแลตัวเองถ้าอยากให้รูปร่างดีนะครับการใส่บราเนี่ยเป็นการช่วยอย่างหนึ่งนะฮะเพราะว่าหน้าอกมีน้ำหนักหน้าอกช่วงที่เรามีน้ำหนักเช่นช่วงไหนบ้างช่วงที่เราตั้งครรภ์ให้นมบุตรอันเนี้ยหน้าอกเราจะขยายใหญ่ขึ้นพอขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมันก็จะถ่วงน้ำหนักเข้ามาไม่ว่าเวลานอนหรือว่าเวลาที่เราไม่นอนก็ตามถ้าเราไม่ได้ใส่เนี่ยมันก็จะทำให้เนื้อเนี่ยหย่อนคล้อยได้แนะนำให้ใส่บราไว้แม้แต่ช่วงที่ให้นมบุตรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
เรามีบราที่สำหรับให้นมบุตรอยู่แล้วฝึกใส่ครับผมเวลาเราฝึกใส่แล้วเราจะชินแล้วจะทำให้รูปร่างสวยนะฮะ
อืม
เวลาผมเจอเนี่ยบางเคสเนี่ยอายุค่อนข้างเยอะละหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยเขาใส่บรามาตลอดหน้าอกเขายังสวยอยู่เลยทรงได้ดีแต่บางเคสเนี่ยอายุสี่สิบเองมีบุตรมาแล้วไม่ได้ใส่อะไรเลยนมก็คอยเยอะการที่นมคอยเยอะเนี่ยเสริมอย่างเดียวไม่สวยนะครับต้องผ่าตัดยกกระชับด้วยก็ทำให้วุ่นวายกันไปใหญ่เสียงบมากขึ้นมีแผลมากขึ้นทำให้การรักษายาวขึ้นด้วย การใส่บราไม่ยากครับลองฝึกดู
อืม โอ้ยไม่หลับอ่ะคุณหมอ <laughs> ใส่บานอน มีเรื่องผังผืดใช่ไหมคะที่ต้องมาให้คุณหมอแก้ปัญหาอื่นอย่างเช่นมันบูดมันเบี้ยวมันผิดตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดได้ยังไงคะคือคุณหมอจะวางมันเบี้ยวเหรอมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
เป็นไปได้ครับ
จริงเหรอ
อ่าเป็นไปได้ครับ
สายตาเอียงเงี้ยเหรอ
การผ่าตัดเนี่ยมันมีการผ่าตัดใต้ราวนมใช่ไหมตรงรักแร้ก็มีการทำที่รักแร้ที่ผมแก้เรื่องการไม่เท่ากันเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้ทำมาจากทางรักแร้ในอดีตนะครับซึ่งในทางรักแร้ในอดีตเนี่ยเขายังไม่ได้มีแบบส่องกล้องหรือว่าอะไรก็คือผ่าแล้วเนี่ยแล้วก็แซะยาวไปเลยจากรักแร้จนถึงฐานนม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงมากว่าทำไม่เท่ากันเพราะมันอยู่ไกลคนละข้างด้วยแล้วซิลิโคนรุ่นเก่าก็ฐานกว้างมากโอ้โหไม่เท่ากันเยอะมากนะครับก็เลยมาแก้ไขกัน
ค่ะ ฐานกว้างแปลว่าต้องเซาะ
เซาะเยอะและในการวางก็วางยาก
เซาะเยอะ ค่ะมีสาเหตุอื่นอีกไหมคะที่แบบว่าทำให้เกิดแบบว่าตำแหน่งมันแบบว่าไม่ balance บิดเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
กลับมาที่เรื่องเดิมคือเรื่องพังผืดตอนแรกอาจจะอยู่สวยแล้วพอเกิดพังผืดขึ้นมาเนี่ยพังผืดมันบีบรัดนะครับมันเหมือนเป็นถุงที่แข็งมากแล้วมันรัดซิลิโคนก็ทำให้เบี้ยวได้แล้วบางข้างเนี่ยพอมันรัดปุ๊บมันก็จะ fix ตำแหน่ง
ค่ะ
หน้าอกเราก็จะคล้อยตามธรรมชาติตามเวลาถูกไหมฮะพอข้างหนึ่งมัน fix แข็งปุ๊บอีกข้างหนึ่งมันคล้อยเงี้ย
ค่ะไปตามแรงโน้มถ่วง
มันก็ดูไม่เท่ากันใช่มันดูไม่เท่ากันบางคนชอบชอบข้างที่ fix ก็มีเพราะว่าดูมันไม่คล้อยโอ้แล้วบางคนชอบข้างที่คล้อยโอ้โหผมนี่ก็ต้องดูคนไข้ว่าเขาชอบแบบไหนด้วยนะ
<laughs> อ๋อ ต้องจูนใหม่
ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามีมีเคสซิลิโคนทะลุด้วยอ่ะคุณหมอเมื่อกี้ทีมงานให้ดูรูป
มีครับ ใช่น่ากลัวเนาะ
น่ากลัวมาก
อืมอันนี้ก็คือว่าเสริมใหญ่เกินไปเกินตัวนะครับแล้วแพทย์ก็ใจดีเนาะอยากได้เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ ค่ะตามใจ
ตามใจเอาไปเลยอย่างเงี้ยก็ผ่าขึ้นมาก็เย็บแผลไม่ได้ก็ฝืนกันเย็บกันเข้าไปใช่ไหมื
อืม อ ม
ช่วงแรกๆอาทิตย์แรกสองอาทิตย์ก็อาจจะดีหรอกแต่พอเวลาผ่านไปเนื้อมันไม่ไหวนะครับแล้วเราก็แบบต้องทำกิจกรรมพวกทำงานทำอะไรมันก็มีการเคลื่อนที่ตลอดอ่ามันก็เลยดึงลังเนื้อทำให้แตก
ค่ะ ค่ะ น้องก็ออกมาเซฮัลโหลข้างนอกเลย
มีเหมือนกันนะครับแล้วการรักษาก็คือ
อ๋อ
อย่าฝืนผมจะบอกคนไข้เสมอว่าถ้ามันแน่นมันอะไรเงี้ยถ้าในเคสที่อื่นนะมันก็อย่าฝืนก็คือเราต้องแก้ไขไม่ใช่ฝืนเย็บกินยาฆ่าเชื้อกันไปเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยมันก็ออกมาอยู่ดี
ค่ะ แล้วหน้าอกห่าง หน้าอกผิดรูปอะไรเงี้ยค่ะเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
หน้าอกห่างเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากระดูกคนเราไม่เท่ากันอยู่แล้วการเสริมขึ้นมาเนี่ยยังไงเราต้องมีช่องว่างของกระดูกตรงกลางอยู่แล้วแล้วเราก็เสริมเข้าไปถ้าทำถูกวิธีมันก็จะได้ใน limit ของร่างกายเราซึ่งมันก็ไม่ได้ดูห่างเกินไป
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยคือว่าห่างมากเสริมเข้ามาแล้วมีการดึงรั้งเนื้อใส่ซิลิโคนที่ทรงพุ่งมากเกินไปเงี้ยมันก็จะทำให้ space ตรงกลางเยอะมาก
อืมเพราะว่าเขาพุ่งออกไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเนาะอ๋ออืม
เราต้องเลือกรูปทรง ใช่ครับ ต้องเลือกทรงซิลิโคนด้วยแต่ว่าการห่างเนี่ยการออกข้างเนี่ยคนไข้ยังเข้าใจผิดอยู่หลายคนเนาะเข้าใจว่าอย่างเงี้ยคือออกข้างแต่บางครั้งแพทย์ที่ทำบางทีเลาะมากเกินไปอ่าเลาะไปถึงหลังเลยอ่าเนี่ยจากข้างๆเนี่ยเลาะไปถึงหลังเลยแล้ววางตำแหน่งซิลิโคนก็คืออันเนี้ยยอมรับว่าออกข้างมากจริงๆใช่
โห น้องก็ไหลเอาจักรแลหนีบได้เลย <laughs> ไหลออกข้าง
ครับการวางตำแหน่งให้ถูกต้องเนี่ยสำคัญตั้งแต่ต้นอ่าเนี่ยมันเป็นเทคนิคอ่าเป็นเทคนิคเราต้องผ่าตัดให้พอดีกับรูปร่างของเขาต้องมีการตรวจร่างกายให้โอเค
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ห่างแล้วแล้วชิดล่ะคะ ชิดเกินเกิดจากอะไร
เหมือนกันครับใส่ใหญ่มากใส่ใหญ่จนจนไม่รู้จะไปทางไหนแล้วออกข้างก็ก็คือเต็มที่แล้วเลาะไม่ได้แล้วคราวนี้เราก็ต้องเลาะข้างในถูกไหมครับให้ชิดเต็มที่ถ้าทำแล้วมันสเปซมันเชื่อมกันผ่าตัดจนเจอกันเนี่ยจนนิ้วเจอกันมันก็จะออกออกมาชิดกันได้แต่ชิดกันเนี่ยเราดูง่ายๆเลยก็คือดูจากตำแหน่งหัวนมของเรานะมันชี้ออกมากเกินไปอันนี้คือเริ่มเป็นอกชิดละ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
จะเจอในเคสที่เป็น แอล จี บี ที ซะเยอะ
อืม เพราะชอบทำใหญ่ๆกัน
ใหญ่ๆ
อ่า สมมติว่าอย่างเนี้ยเคยทำใหญ่ๆมา แล้วอยากจะให้เล็กลงนี่เป็นไปได้ไหมคะ
ทำได้ครับแต่ว่าเราต้องดูด้วยนะว่าใหญ่ของเขาเนี่ยขนาดไหนแล้วก็ดูตำแหน่งด้วยว่าเขาเสริมแบบไหนเป็นแบบเหนือกล้ามเนื้อใต้กล้ามเนื้อใส่ซิลิโคนรูปทรงแบบไหนถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นเล็กเลยทันทีมันจะเกิดสเปซทำให้มันแบบกลิ้งได้นะครับเราต้องเลือกซิลิโคนที่ฐานใกล้เคียงกันแต่อาจจะพุ่งน้อยลงนิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าแบบทำแบบมหึมามาแล้วอยู่ๆจะมาบอกว่าอ๋ออยากได้แบบเล็กๆแบบ feel นางแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
มีข้อจำกัด
มันก็จะมีข้อจำกัดใช่ไหมคะอืมซิลิโคนแตกได้จริงๆเหรอคะคุณหมอเพราะว่าเราจะได้ยินเขาจะโฆษณาว่าอุ้ยสิบล้อเหยียบทับยังไม่แตกเลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม อ๋อใช่แตกได้ไหมแตกได้ครับอันนี้อันนี้ยืนยันนะอย่างเช่นแตกด้วยตัวมันเองก็คือรั่วอ่านี่ถือว่าแตกมันก็แตกนะ
ค่ะ
แล้วก็แตกจากการโดนกระแทกก็มีครับผม
โหต้องโดนกระแทกแรงขนาดไหนซิลิโคน
แรงเหมือนกันก็คือแบบว่าถ้าถ้าเวลาผ่านไปซิลิโคนที่ไม่ได้มีคุณภาพเนี่ยมันอยู่ในร่างกายเรานานๆเข้ามันจะเริ่มเปราะละผิวจะเริ่มเปราะเราจะเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราละเราอาจจะไป
อืม ค่ะ ความเคยชินนะเนาะอืม
ออกกำลังกายเล่นกีฬามันก็กระแทกปุ๊บมันก็ปึ๊บขึ้นมาได้เลย
อ่า
แต่ซิลิโคนรุ่นเก่าเนี่ยมันจะต่างกับรุ่นใหม่ก็คือพอแตกปุ๊บมันกระจายเลยแต่พอรุ่นใหม่เนี่ยถ้ามันมีรั่วรั่วมีอะไรเนี่ยตัวเจลมันจะ ฟึบเข้าฟึบออกได้อ่ามันไม่ได้กระจายไปทั่วร่างกาย
อืม แปลว่าถ้าเป็นซิลิโคนรุ่นเก่าแตกปุ๊บเนี่ยฟีบเลย
ฟีบเลยครับผมเหลวเลย
แล้วอย่างเงี้ยพอซิลิโคนมันเข้าไปสู่ร่างกายมันมันจะไปตามกระแสเลือดไปอะไรเงี้ยมันอันตรายไหมคุณหมอ
มีการดูดซึมได้ครับเวลาถ้ามันออกมาใช่ไหมตอนแรกเราจะรู้สึกว่าจากที่หน้าอกเราแข็งๆเนาะแข็งๆมีพังผืดอ่ะพอมันแตกมันจะนิ่มขึ้นมาระยะหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จะกลับมาแข็งอีกรอบเพราะว่าสิ่งที่มันออกมามันจะกระตุ้นให้พังผืดเนี่ยมันมากขึ้นมากขึ้นหนาขึ้นพอหนาขึ้นคราวนี้เนี่ยก็คือจะแข็งมากและอันตรายด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วยิ่งดูดซึมเข้าไปในร่างกายมันจะเกิดภาวะที่ว่าซิลิโคนซินโดรมบางทีทำไปเราจะรู้สึกว่าเหนื่อยล้าเมื่อยตามตัวอยู่ไม่เป็นสุขเนาะลองสังเกตดูคนที่ทำหน้าอกมา
อืม
สิบยี่สิบ ปีบางทีอาจจะมีภาวะนี้อาจจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องประจำเดือนเรื่องเมนหมดเรื่องอะไรอย่างนี้แต่ส่วนนี้ก็มีผลนะครับ
อืม ค่ะ พูดถึงจริงๆ ถ้าสมมติว่าแบบซิลิโคนมันแตกอย่างเงี้ย แล้วมัน leak ออกมา มันเราต้องรู้สึกไหมคุณหมอ มันแทบจะต้องรู้สึกทันทีเลยไหมมันมีเคสที่เขาไม่รู้ด้วยเหรอว่า เฮ้ยมันแตกมันรั่ว
มีครับ
เพราะว่าหน้าอกมันก็ต้องแบบไม่เท่ากันไหมสมมติว่ามันแบบข้างข้างซ้ายแตกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็ต้อง
ใช่ใช่
ค่ะ
ก็คือว่าเวลาผ่านไปประมาณสัก เจ็ดแปด ปีใช่ไหมครับสมมุติเกิดเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาอาจจะมีการบวมขึ้นมาอ่ารู้สึกไม่เท่ากันละแต่พอทิ้งไว้สักระยะเอ๊ะมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่อะไรเงี้ยเราก็ไม่เราก็ชะล่าใจเพราะว่าเราเชื่อว่ามันไม่มีวันแตกหรอกถูกไหม
อืม อืมค่ะ
พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็อยู่เรื่อยมาจนพังผืดมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้หน้าอกของเราเนี่ยเท่ากันได้เกือบจะเท่ากันได้ทำให้เราปล่อยปละละเลยในการตรวจเช็คนะครับ
อื ม อืม เคสซิลิโคนแตกนี่มีเยอะไหมคะคุณหมอ
ที่ผมแก้มีเยอะโดยที่คนไข้ไม่รู้ตัวด้วยนะครับผม
อ๋อค่ะ คือตั้งใจมาแก้แต่ว่าพอผ่าดูแล้วก็ปรากฏว่าอ้าวมันมีการรั่วการซึมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่าคนไข้มาเนี่ยด้วยเรื่องหน้าอกไม่เท่ากันเอ๊ะแต่ความจริงมันแตกมาตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยเจอได้บ่อยๆ
ค่ะ อ่า อ่ะอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราผ่าตัดเปลี่ยนละ เอาซิลิโคนที่มีมาตรฐาน มันมีวิธีที่เราจะเอาไอสารพิษอย่างเงี้ยออกจากกระแสเลือดออกจากร่างกายเราไหมคุณหมอ
คงไม่ได้ละครับเพราะมันเข้าไปแล้วแต่แต่ว่าตอนที่แพทย์ที่เปลี่ยนเนี่ยก็ต้องเคลียร์ให้หมดล้างให้หมดเอาพังผืดที่ค้างเอาออกให้หมดแล้วใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยถ้ามันยังไม่ได้เกิดอาการอันตรายผมเชื่อว่าร่างกายเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
detoxification ไปได้เอง
อืม มันก็เป็นสิ่งแปลกปลอมอะเนาะ พอมันแตกมันเข้าสู่ร่างกายอย่างเงี้ย มันมีโอกาสแบบเกิดเป็นมะเร็งเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะคุณหมอ
ถ้าเป็นมะเร็งเต้านมอย่างเช่นที่แบบที่เป็นก้อนที่เรากลัวกันแล้วจำจำเป็นต้องไปตัดนะครับมันยังไม่เกิดแบบนั้นแต่ว่ามันมีภาวะที่เรียกว่า บี ไอ เอ เอ แอล ซี แอล ก็คือว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดหนึ่งเวลาเราใส่ซิลิโคนเข้าไปหน้าอกเราจะมีช่องว่างระหว่างเนื้อเนื้อเรากับซิลิโคนถูกไหมครับ
ค่ะ
ช่องว่างเนี้ยมันจะเป็น space อยู่มันก็จะมีน้ำเหลืองขึ้นมาแล้วมันจะมีเชื้อมะเร็งในนั้นได้
อืม
อันนี้ก็คือพบได้แต่ว่าน้อยมากๆครับอุบัติการในโลกนี้เนี่ยพบได้ห้าร้อยคน จากที่ทำนมมาแล้วสิบกว่าล้านคน อันนี้เขาเก็บช่วงเวลาไม่แน่ใจถึงปี สองพันยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อัตราส่วนก็คือหนึ่งต่อสองแสนเกิดขึ้นได้ครับ อันนี้เป็นได้
อืมอ่ะเมื่อกี้เรามีการพูดถึงเรื่องซิลิโคนนิดนึงสมมติว่าเราไปปรึกษาคุณหมอเงี้ยก็ควรจะต้องถามนะว่าเขาใช้ซิลิโคนอะไรแบบไหน
ใช่ครับ
ดีไม่ดีต้องดูยังไงคะซิลิโคนเราต้องพิจารณาอะไรบ้างคะคุณหมอ
ที่ผมแก้ปัจจุบันเนี่ยคนไข้เนี่ยจะปรึกษากันก่อนแล้วบอกว่าเขาใส่อะไรมาผมถามเนาะถามว่าใส่มากี่ซีซีแบรนด์อะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตอบได้บ้างไม่ได้บ้างไม่น่าเชื่อว่าเขาจำไม่ได้จำไม่ได้ว่าเขาใส่มาเท่าไหร่จำสถานที่ทำได้แต่ว่าจำไม่ได้ว่าใส่แบรนด์อะไรเยอะมากเลยคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมถอดออกมาแล้วมันไม่ตรงตามที่เขาบอก
เราดูได้มันมียี่ห้อแปะอยู่ด้วยเหรอคุณหมอ
อ๋อมีครับนี่ฮะอย่างนี้
อ๋อ
นี่ข้างหลังเห็นไหมครับ
เขาจะสลักยี่ห้อไว้คือถอดออกมาแล้วยี่ห้อเหมือนยังมีรหัสมีชิปมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับคุณชมแบบจับดูก็คือดูข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแบรนด์อยู่
อ่าอู้สี่ร้อยห้าสิบใหญ่นะ
นะครับ อ่า
<laughs>
แต่เคสที่มีปัญหาเช่นมีพังผืดอะไรเนี่ยผมถอดมาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ไม่ทราบแบรนด์
อ่า
อย่างเงี้ยครับเป็น implant ที่ที่ไม่มีแบรนด์ซึ่งอาจจะเป็นของที่มาจากประเทศอะไรก็ไม่ทราบอันนี้คือไม่มีแบรนด์
อันนี้คือไม่มียี่ห้อ
ใช่ครับผม
เออเหมือนตอนที่เอามากางให้ดูก็บอกว่าเออเป็นอันนี้อย่างนี้นะเราใช้อันนี้แต่พอเราหลับแล้วก็ไม่รู้ว่าใส่อะไรให้เรา
ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงอะคุณหมอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ปัจจุบันเนี่ยคือที่ผมทำก็คือให้บัตรให้กล่องอยู่แล้วมีเลขชัดเจนว่าคนไข้ใส่อะไรคนไข้ต้องรู้ว่าใส่อะไรไป
อ๋อ อืม
แต่ว่าสิ่งที่ผมว่ามันไม่ถูกก็คือต่อให้คุณจะประหยัดซิลิโคนใส่ซิลิโคนอันอื่นโดยที่ที่ไม่ได้บอกความจริงเขาเนาะ
อืม
สวยแต่ว่าปัญหาคือมันจะเกิดหลังจากนั้นนั่นแหละที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการก็คือมันจะเกิดพังผืดเกิดอะไร
อืม
มันเป็นผลเสียกับคนไข้เองโดยที่เขาไม่ได้เลือกแล้วพอแก้ออกมาเนี่ยเขาเขาไม่จำเป็นต้องแก้ไขไงถ้าเขาใส่ของที่ถูกต้องซึ่งเขาเลือกแล้วด้วยว่าเขาอยากได้ของอันนี้ถูกไหมครับแต่กลายเป็นว่าเขาเนี่ยอย่างที่เห็น
ค่ะ อืม
แต่คนไข้ก็ใจดีเนาะไม่ไม่ไม่ค่อยอะไรก็คือแบบไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่ามันเขารักษาทันท่วงที
ก็คือแปลว่าเราก็ต้องเอะใจนิดนึงไหมว่าถ้าสมมติว่ามันอย่างเช่นว่าถ้าราคามันอาจจะถูกเกินไป
ครับ
เป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ครับ
มันต่างกันเยอะไหมคะคุณหมอซิลิโคนแบบที่ได้มาตรฐานกับซิลิโคนที่แบบมาจากไหนก็ไม่รู้
ความจริงรูปทรงไม่ต่างกันเนาะความสัมผัสบางทีก็ไม่ได้ต่างกันแต่วัสดุผิวหรือว่าเจลที่อยู่ข้างในต่างกันแน่นอน
ค่ะ อ๋อก็คือตัวไอตัวเปลือกเนี่ยอาจจะไม่ต่าง
ต่างเลยต่างตั้งแต่ต้นแต่ว่าเวลาเราจับเราไม่รู้หรอก
อ๋อเราไม่ได้คุ้นเคยนะไม่ได้อยู่ในวงการเราก็อาจจะแบบว่าเห็นเราก็จะไม่รู้นะ
ไม่รู้หรอกเพราะว่าสุดท้ายมันก็อยู่ในตัวเราเราจะมาเปิดดูทีหลังว่าเราใส่อะไรไปก็ไม่ได้ถูกไหมฮะเอ็กซเรย์มันก็ไม่ได้เห็นว่าว่าว่าเป็นแบรนด์อะไร
อืมอืม ค่ะ ต่อไปต้องมีชิปนะแบบว่าเอ็กซเรย์หรืออะไรแล้วแบบว่าเจอ
แล้วก็คนไข้เนี่ยบอกเลยที่ทำมาหลายๆปีก่อนหน้านี้โดยที่เราไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรเนี่ยอันนี้อันตราย
ค่ะ
เพราะว่าเพราะเราไม่ทราบแล้วเราจะเหมือนเหมือนรอระเบิดเวลาที่อยู่ในตัวเรา มีหลายคนมาแก้กับผมเพราะว่าอยากอยากใหญ่ขึ้นเฉยๆอยากให้สวยขึ้นแต่พอกดถอดออกมาเฮ้ยรั่วแล้ว
อืม อืม
แล้วกำลังจะแย่แล้วก็คือโชคดีของเขาที่เขาสามารถเอาออกมาด้วย
ค่ะ
อ่ะให้คุณชมดูสัมผัสอันนี้
อันนี้เล็ก
อันนี้คือซิลิโคนน้ำเกลือ
ๆ อ่า
อ่าแตกต่างกับเจลอย่างมาก
แตกต่าง
อันนี้ที่ผมเจอก็คือว่าคนไข้มาแก้ไขด้วยหน้าอกผิดรูปนะครับแต่ว่า
ไม่สัมผัสมันคนละเรื่องเลยอ่ะ
คนละเรื่องเลยใช่แล้วก็
อืม
คนไข้เนี่ยบอกคุณหมอไว้แล้วว่าขอซิลิโคนอันนี้อันนี้อันนี้แต่สิ่งที่เจอก็คือถอดออกมาเจอน้ำเกลือ
คือเจอน้ำเกลือ อืมหมอแกงอ่ะ
ถึงผมว่า ผมว่าก็ไม่ไม่โอเคอีกแบบนี้ไม่ถูกต้องเนาะ
อืม คืออันเนี้ยมองด้วยตาเปล่านะชมยังรู้สึกเลยว่ามันแบบ รู้เลยว่ามันผลิตมาแบบไม่มีความปราณีตแล้วก็มาตรฐาน เนี่ยดูดิแบบก็คือเหมือนเป็นถุงแล้วมีรูแล้วก็ฉีดน้ำเกลือลงไปแล้วก็ปิดแล้วก็อุดรู
ครับการเสริมหน้าอกเนี่ยอย่างน้อยก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่เราควบคุมไม่ได้และควบคุมได้ปัจจัยที่เราควบคุมได้คือการเลือกของเราเองคือเลือกซิลิโคนเลือกแพทย์ที่ทำนะครับเนี่ยเห็นไหมสิ่งที่เราควบคุมได้ก็กลายเป็นไม่ใช่ก็มีเหมือนกันแต่ขออันนี้ได้อีกอันหนึ่งเข้ามา
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็เลยอยากจะเตือนว่าถ้าใครไม่มั่นใจแก้ไขดีกว่าที่จะรอให้มันเกิดปัญหาดังนั้นเนี่ยครับเวลาเราเสริมหน้าอกไปแล้วเนี่ยที่ไหนก็ตามเราสามารถขอเลขขอบัตรของกล่องได้นะครับปัจจุบันเนี่ยซิลิโคนที่ได้มาตรฐานเนี่ยบางแบรนด์ก็มีแอปพลิเคชันที่เรากดเลข
ค่ะ
serial number ที่เราใช้ไปได้เลยนะครับแล้วก็เช็คว่าลงทะเบียนที่ไหนทำที่ไหนผ่าตัดยังไงทำเมื่อไหร่
ค่ะ อืม
ปัจจุบันก็เทคโนโลยีมาแล้ว
อย่างเลขอันเนี้ยก็คือจะตรงกับใบของเราอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ต้องตรง ใช่ครับต้องตรงครับ
คุณหมอแล้วอย่างเงี้ยจะมีไหมตอนก่อนทำก่อนหลับ นี่นะจ๊ะกล่องนี่ใบนี่สติกเกอร์โฮโลแกรมอะไรเงี้ยทุกอย่าง
โอ้ผมได้มีครับได้ยินมาอืม
แต่พอถึงเวลาเป็น
เป็นอันอื่น
เป็นอันอื่นอะไรเงี้ย พอเอาไปยิงแล้วเป็นนมคนอื่นอะไรเงี้ย
ผมไม่ผมไม่อยากบอกว่ามีให้กล่องปลอมด้วย
ใช่ไหม
ครับ
อ่ะเราจะรู้ยังไงอะแกงเก่งยังเลยอะ
อันนี้ก็ค่อนข้างยากแต่ว่าเราสามารถเช็คไปที่บริษัทได้อยู่นะครับอ่าบริษัทซิลิโคนยังเช็คได้อยู่
อ่ายังเช็คได้ว่าตอนเนี้ยซิลิโคนอันเนี้ย
อ่าอยู่ที่ไหน
อยู่ที่เราหรือแบบหรือว่าอย่างน้อยก็รู้ว่าแบบออกจากคลินิกไหนอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะ
ครับใช่ครับ
อ่าแล้วที่คุณหมอเคยเจอแบบเคสที่แบบหนักสุดๆเลยที่เคยเจอมามันรุนแรงขนาดไหนคะ
รุนแรงที่สุดที่เคยเจอใช่ไหมอย่างที่บอกว่าเกิดเคสมะเร็งเนี่ยไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจออยู่แล้วต่อให้เป็นเอ่อ
ค่ะ
บี ไอ เอ แอล ซี แอล นั่นน่ะก็แก้ไขรักษาได้แต่ที่เจอจริงๆก็คือการที่ว่าเป็นพังผืดแล้วเกิดการอักเสบทับซ้อนนะครับก็คือแข็งอักเสบเนื้อบวมเยอะมากอย่างเงี้ยการรักษาคืออาจจะต้องถอดพักนานหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
พอถอดพักนานมันก็ยังมีพังผืดที่มันแข็งอยู่การใส่ใหม่ทำได้แต่ว่ารูปทรงมันจะไม่สวย
อ๋อก็คือต้องอย่าเพิ่งใส่เลยถอดแล้วก็พักยาวๆเลย
ใช่ยังใส่ไม่ได้ พักยาวๆครับ แต่ถึงขั้นที่จะต้องตัดอะไรเนี่ยยังไม่เจอนะครับ
อืม ค่ะ แบบไหนที่แก้ยากที่สุดคะคุณหมอ เคสแบบไหนแก้ยากที่สุด
แก้ยากที่สุดผมว่าเป็นพังผืดเกรดสี่นะ อันนี้คือจะแข็งเหมือนหินเลยนะครับ ไม่ใช่
อ๋อหมายถึงพังผืดเขาจะมีคะแนนของเขาด้วยเหรอคะ
มีคะแนนด้วยใช่ไม่ไม่ใช่แข็งธรรมดาคือคิดว่าแข็งแบบจับหินเลย
เป็นเป็นฟอสซิลเลย
จับหินเลย อันนี้คือเลาะยากมาก
อื
แต่เราต้องทำให้หมดเพื่อให้เขาปลอดภัย
ม แหมเราก็จินตนาการเวลาเลาะใช้อะไรเลาะออก เหมือนเวลาเราทำฟันว่าขูดหินปูน
ก็ใช้เครื่องมือผ่าตัดทั่วไปนะครับผมแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าไม่อยากรุนแรงเราต้องค่อยๆทำนะฮะ
เอ อ ค่ะคนที่ทำหน้าอกมาเนาะ ผู้หญิงก็ต้องไปตรวจเมมโมแกรมเนาะ ถึงอายุประมาณนึงก็ต้องไปตรวจสม่ำเสมอ
ครับ
บางคนเขาก็บอกว่าไปตรวจเนี่ยจะบีบซิลิโคนแตกเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ครับเจอมาแล้ว เพราะว่า
โอ้โห
การทำหน้าอกเนี่ยบอกเลยว่าตรวจแมมโมแกรมได้อุลตราซาวด์ได้นะครับเขาพูดใน paper เลยว่าไม่มีผลทำได้หมด แต่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้คือช่างเทคนิค
อื
ที่ทำแมมโมแกรมให้เรานะครับบางคนมีประสบการณ์
ม
บางคนก็เป็นน้องจบใหม่เนาะเขาก็ไม่รู้ว่าการที่มีซิลิโคนเนี่ยมันจะต้องบีบแบบไหนนะครับ
อืม
มีการบีบที่แรงเป็นปกติเนี่ยไม่ได้จะต้องแบบทำเบาๆ
ค่ะ
แต่ถ้า
ค่ะ
gold standard เลยผมว่าไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดีกว่า นอกเหนือจากดูเนื้อนมที่เราตรวจเช็คแล้วเนี่ยมันยังเห็นผิวซิลิโคนเห็นอะไรได้เยอะก็คือข้าม step ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดีกว่า
หรือไม่ที่สำคัญชมว่าก็คือต้องต้องบอก technician เนาะ
ใช่ต้องบอก
ต้องบอกคนที่ตรวจบอกเขาไปเลยว่า
ใช่ต้องบอกเลยว่าเราทำหน้าอกมา
เออนะเบาๆนิดนึงเบามือนิดนึงจากประสบการณ์ของคุณหมอค่ะอยากจะเตือนภัยหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนที่คิดที่จะทำศัลยกรรมหน้าอกคะ
ถ้าเคสใหม่เนี่ยอยากให้ดูตั้งแต่ต้นเลยว่าเราอยากทำหน้าอกเพื่ออะไรนะครับดูรีวิวเยอะๆนะครับแล้วก็ศึกษาข้อมูลว่าการผ่าตัดมียังไงบ้างอันนี้ถ้าไม่เข้าใจก็ไปถามแพทย์ที่ที่เขาจะทำให้เราไม่ควรไปเจอ sales consult อะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้เจอแพทย์เนาะเราควรจะต้องคุยกับแพทย์ว่าเขาจะทำอะไรให้เราแล้วก็บอกว่าเราอยากได้ยังไงการผ่าตัดเป็นยังไงหาข้อมูลให้ดีก่อนแล้วก็เลือกสถานที่ที่โอเคที่เราคิดว่าเขาพร้อมที่จะดูแลเรานะครับแล้วก็อย่าเห็นแก่ราคาที่ที่มันถูกมากซึ่งในปัจจุบันมีเยอะแยะเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
สิ่งที่ราคาถูกเนี่ยเขาก็จะตัดสิ่งที่จำเป็นกับเรานะครับอย่างเช่นค่าดมยาสลบค่าแพทย์ที่วิสัญญีคอยดูแลเราค่าอุปกรณ์ค่ายาต่างๆสุดท้ายสิ่งที่เรารับภาระก็คือร่างกายของเราเอง
ค่ะ อืม อืม อืมอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆพอๆกับคุณหมอนะ ก็คือวิสัญญีเนาะเพราะว่าคนที่เอาเราหลับอะเนาะ
ใช่ครับ
คือถ้าแบบซีซัวก็คือกลับมาไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่เพราะมีหลายที่ก็คือว่าแพทย์ที่ผ่าตัดดมยาเองก็มีนะครับหรือว่าให้ผู้ช่วยที่ที่ไม่ได้มีความรู้เป็นคนดูแลนะครับ
หรือแม้ก็ <laughs> อันนี้ก็เคยได้ยินนะบางที่ก็คือไม่ได้วางยาด้วย
ใช่ครับ
โหดมากอืม
เป็นการทำด้วยเทคนิคการฉีดยาชานะครับเทคนิคการฉีดยาชาไม่ใช่ว่าไม่ดีเป็นสามารถทำได้แต่ว่าจะทำในกรณีที่เคสมีความเสี่ยงมากที่ดมยาสลบไม่ได้นั่นเองแต่ถ้าเราร่างกายแข็งแรงดมยาสลบดีกว่า
อ่า ค่ะ อืมค่ะแล้วมีเคสไหนไหมคะคุณหมอที่แบบเหมือนมาปรึกษาคุณหมออย่างเงี้ยแล้วแบบว่าไม่สามารถทำให้ได้
การรักษาบางทีเราต้องเข้าใจคนไข้ก่อนว่าเขาต้องการอะไรถ้าเขา อยากใหญ่แต่ว่ามันเกินตัวเกินร่างกายที่ตรวจแล้วเนี่ยผมก็จะปฏิเสธว่ามันใส่ไม่ได้นะคุยกันให้เขาเข้าใจว่ามันทำไม่ได้เพื่อเพื่อความปลอดภัยของเขาเอง
ค่ะ
กรณีหนึ่งคือถ้ามีความเสี่ยงอย่างเช่นเป็นพังผืดแข็งมากๆแล้วอายุเยอะมากๆนะครับอาจจะต้องส่งตรวจชิ้นเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าทำในโรงพยาบาลก็ปลอดภัยกว่า
อืม
การทำศัลยกรรมหน้าอกเมื่อกี้พูดมาเหมือนน่ากลัวนะครับแต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยดีเช่นเราเข้าใจตัวเองว่าเราเสริมไปเพื่ออะไรได้คุยกับแพทย์ที่ออกแบบให้เราได้มีประสบการณ์เลือกซิลิโคนที่เหมาะสมทุกคน happy ครับทุกคนที่กลับมาเจอผมเนี่ยทุกคนยิ้มแย้มแล้วก็มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นใส่เสื้อสวยขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ดูแลกันระยะยาวเนี่ยไม่มีปัญหาครับผม
อืม ดูรายการจบแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ อยากจะให้ชมคุยกับใครหรือว่าอยากจะคุยเรื่องไหนนะคะ อยากฟังคอมเมนต์ของทุกๆคนเลยค่ะ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยอยากจะปรับปรุงรายการของเราจริงๆค่ะ อยากจะให้ทุกๆบทสนทนาใน On the way with Chom ในช่อง LifeDot ของเราเนี่ยเปลี่ยนทุกๆคนนะคะ ไปเป็น best version ของทุกคนในทุกๆวันค่ะ เราจะมีสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง LifeDot ด้วยนะคะ LifeDot Platform Talk ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในทุกมิติค่ะ